แม่ใหญ่บันสุนกล้วยหรอก เอาหลานคือเอาดีดี ทิงดิ้งทิงดิ้งทิง <laughs> นอนแน่ กูเมื่อย นอนบ่ สิมาบ่อยู่หั่นบ่ แม่ใหญ่เมื่อย ขึ้นอู่ไว้ กูเนาะ สิมาเนาะอยู่หั่นบ่ ขึ้นอู่ แม่ใหญ่ก็กวย อีดแอด อีดแอด ในห้องแน่ แน่ ฮู้จักบอกให้กูฮ้องอีก แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาตมามีแต่แก้ตัวนี้ติล่ะ เป็นตาซังตาซังลางเทื่อ จักสิก็มีเด้ นิมนต์หลวงพ่อ หาฤกษ์หามื้อให้แน่ เลี้ยงพระเก้าองค์ บ่ถามหน้าถามหลัง จักลูกไผเป็นจังได๋ จักจังได๋ จับเอากันโลด บัดปากัน เพิ่นบ่มานิมนต์พระบ่ นิมนต์ให้หลวงพ่อสิปาเก้าองค์โลด บ่มีจักคน <laughs> เนาะ อาตมาหายเอาตัวสิโดนนิมนต์ไปหลายหยังกระดอกกระเดีย สี่องค์ห้าองค์ก็พอละตัว บุญใหญ่ที่สุด เฮ็ดง่ายที่สุดก็คือเฮ็ดนำพ่อกับแม่ แม่นบ่ได้มาวัด ก็ยังไคกว่ามาวัดนะ มาเว้าพื้นกัน มาวัดบ่เซา ฮ้องใส่แม่บ่เซาก็เบิดเด้อบุญนะ มาวัดบ่เซา บ่กอกศัพท์ผัวบ่เซาก็เบิดเด้อบุญนะ แต่ว่าคนมีบุญบ่ให้ด่าตัว เว้าให้ฟังมาแต่ต้นจังซี่ติ แต่ว่าผู้ลางคนไปพะโล เพิ่นไปพะโล เพิ่นอยากได้บุญหลาย หม่องนั่นก็คัก หม่องนี่ก็คัก ลบมาก็ซ้ำเก่า <laughs> โอ้ย ตะลิตน บ่ว่าหยังฮอดพระ เพิ่นเดินธุดงค์น่ะไปว่าซั่น อยากเห็นเบิดคู่หม่อง ไปเบิด ลบมาสึกก็เลิก <laughs> โอ้ย พ้อทุกข์ก็บ่ได้ติล่ะ นี่ จะว่าบวช พระพุทธเจ้าบวชได้หยัง อาตมาบอกพระบอกเณร บ่ต้องไปย่างธุดงค์ไกลดอกลูกเอ้ย ฉันข้าวแล้วให้เจ้าย่างเด้อ บ่ายโมงจังเซา ย่างอ้อมวัดนั่น สิเอาทุกข์ปานใดดง มันน่ะบ่เฮ็ด เดี๋ยวนี้มีแต่อยากย่างเลาะ เห็นไปมาแล้วก็สึกเบิด อ้าว จังว่าคู่มื้อคู่เว็นนี่ยากหลาย ยากดีละ เดี๋ยวนี้อาตมายากกับหยังใหญ่ ยากกับภาควิญญาณดีว่า ซุมไทยซุมแถน ไทยไกลไทยไกล มีเมืองลาวก็ข้ามมา หลวงพ่ออยู่วัดใดเดี๋ยวนี้ ข้าน้อยอยู่เมืองลาวเด้อ เพิ่นว่า ศรีสะเกษพุ้น อย่าไปเถาะ ไปก็สิเป็นหยังล่ะ คึดฮอดหลวงพ่อ ข้าน้อยฟังเทศน์แล้วนั่งไห้อยู่เด้ เดี๋ยวนี้อยากเห็นหน้าแฮง เพิ่นว่า จังใดรถบูเหมารถบึงกาฬมาเมืองลาว จนมานอนคืน ออกจากบึงกาฬตี 4 มาฮอดวัดเฮา 5 โมงแลง อาตมาเทศน์แล้วกลับไป 2 ทุ่ม มานั่งเว้านำ อาตมาว่าไปนอนก่อนไป มื้ออื่นจังเว้า หลวงพ่อข้าน้อยมาไกลเด้ อยากมาเห็นหน้าแล้วมันไล่ข้าน้อยไปนอนจังได๋ <laughs> เลยนั่งคุยนำ <laughs> ลิโตนซาดเขา เดี๋ยวนี้เป็นตัวใหญ่ ที่อาตมาเว้าให้ฟังว่า ไผศีลห้าบ่ครบ เฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่ พ่อแม่บ่ได้กิน บัดนี้ครอบครัวเฮาสิวุ่นวาย เพราะว่าหยัง อาตมาเคยถามบารมีนั่นล่ะ ถ้าไปเฮ็ดกับพระอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ เขาไม่มีหน้าที่โปรดวิญญาณ มีหลวงพ่อบุญเสริมผู้เดียว โอ้ ยตายแล้วเด้อบ่อาตมาเลยหนักใจหนักใจจังไดมันเป็นได้ไงวะเป็นจังไดคนบ่เคยมาก็มาผู้ลางคนนี่อยู่หนองบัวลำพูแม่ปฏิบัติธรรมเก่งๆเข้าสมาธิก็เก่งเก่งกว่าพระบัดตายมานั่งเฝ้าเฮือนโจโคบะโตกรรมโตเวรบัดนี้บ่มีผู้ทรงผู้โปรดให้ได้ก็เลยเข้าฝันลูกชายไปเอาหลวงพ่อเสริมมาให้แม่แน่ลูกอยู่ไสล่ะแม่ อยู่พวกเรากันทะลักไกลชายแดนเขมรมันไก่โพดพระองค์ใดก็แล้วตัวบ่แล้วถ้าบ่เป็นเพิ่นบ่แล้วเข้าฝันรอบสองให้แม่เท่านี้บ่ได้แม่เอาคืนเด้บ่หล่นมานิมนต์ติล่ะบัดไปซะแท้ใหญ่ 60,000 นะผีแม่เข้าสิงบัญชาการเลยล่ะให้ว่า 70,000 พระจังมาแต่ใส่เต็มหนึ่งมานั่งคนฟังเทศหลายกว่านี้หนองบัวลำพูเมืองเลยนครพนมจังสี่มองอาตมาไปกราบกระดูกพระพุทธเจ้า พวกอยู่แถวนั้นก็คือบ้านเฮาได้ใหญ่ศีลธรรมบ่มีมิแต่บ้านขี้เหล้าเฮ้ยจังไดจะเป็นจังซี่พวกคู่ที่ละบัดไปไปลูกไปลูกอย่าอายเพิ่น ไปไปลูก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 ข้าวเดียวเบิดเลยเหลือผู้เฒ่าฟังเทศ10 กว่าคนอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธจบกูได้ละสองก้อนอาตมาว่าบ่เกิน10ผู้เฒ่านั่นอิติปิโสภะคะวาอะระหัง หูเมื่อมาบัดนี้6 โมงเช้าแจ้งแล้วเว้ยโอ้ก็บ่มีไผลูกอ่ะขอบคุณลูกขอบคุณเต้าสุคนที่เขาบ่ลูกผู้ขาได้บุญอีกตามเคยหนึ่งเขาให้เขากินหาไม่ขีด ตักน้ำใส่บ่หนึ่งเสอะหัว เอาบุญเลยบัดนี้ค้นเขาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมได้บุญซ้ำกันมาวัดได้หลายกว่าซ้ำเฮ็ดเอาเองผู้เดียวได้จอมมาจะเหาะอันสวดอยู่หันละน้อยลูกก็สิข้านขี้โคยมาดอกอีแม่จะเป็นบ้าบ่มันว่าอย่าไปซ่ามันกวยหลานเอาบุญก็ได้บุญตัวใหญ่แม่เอาหลานให้เด้อสิไปซื้อของก่อน ว่าแต่หลานให้ อิติปิโสภะคะวามันก็หลับคือกันอาตมาย่านแต่แม่ใหญ่แล้วหลับก่อนเห็นแม่ใหญ่บรรสุดกล้วยหรอกเอาหลานคือเอาดีดี ถิงดิ้งถิงดิ้งถิง <laughs> นอนแน่กูเมื่อยนอนบ่สิมาบอกอยู่หันบอกแม่ใหญ่เมื่อย ขึ้นอูไว้อูเนาะสิมาเนาะอยู่หันบอกขึ้นอู แม่ใหญ่กับกล้วยอีดแอดอีดแอดในห้องแน่แน่หูจักบอกให้กูห้องอีก <coughs> ในห้องแน่นอนสาลากะลับตาแม่จิกอมไปให้สิเอาใครมา ไปนาที่เอาปลา หลับก่อนหลาน อู่ก็เอดแอด เอดแอด อู่บ่ติงลูก หลานก็ยกหัวกึบ เห็นแม่ใหญ่นอนเป็นเล่นขี้ตมอยู่พู้น แม่ใหญ่นอนจนอิ่ม แมงวันเจาะปากจะ กวยอู่ปิวแวง มันคือไปไวแท้เล่า พุ้นละ ยกหัวเบิ่งหลาน กูไปไส พุ้นไปเล่นขี้ตมอยู่พุ้น แม่มึงสิบ่ด่ากูบ่ กูถิ่มหลานพุ้นละ แม่ใหญ่กับหลานนี่เข้ากันดีแท้เด้ บางคนนั่น โอ้ย หลานก็คูนพะโล นอนแน่ ใหญ่เมื่อย เมื่อยบ่ แม่ใหญ่บันตะโนด ใหญ่เมื่อย เมื่อยบ่ ขึ้นอู่ติละลูกหลานชาย กวยหลานออดแอด ออดแอด ได้ 3 บาท หลานคูน <laughs> จะว่าอาตมาองค์เดียวก็แปลกกว่าหมู่อีกบัด เทศน์ทั้งฮ้านหมอลำคือจังซี่ติ อันนี้เพิ่นจะคิดจะได้ เพิ่นจะจัดให้เฮาสูงปาน คือบ่ซัดอยู่พุ้นจ้ะ องค์นี้ล่ะเป็นตาซังพะโล ครั้งสุดท้ายนะครับ ต่อไปผมไม่มานะครับ จัดผมสูงปาน